ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้มาอยู่กับผมมิสเตอร์หนึ่งแดกไปเรื่อยแล้วนะครับวันนี้ครับ มาจัดกะเพราถาดใหญ่ๆนะครับนี่ครับกะเพรารวมมิตรครับวันนี้โอ้ยถาดใหญ่ๆได้เอาใจใส่กะเพรานะครับ มากินน้ำกันครับพี่น้องแซ่บๆเด้อพี่นี่ มากินกะเพราน้ำกันครับวันนี้ก็ได้น้ำซุป1ถ้วยครับนี่ครับ ต้มผักกาดดองครับใส่ขาหมูครับสดน้ำรองคอครับกับกะเพราถาดยักษ์ในวันนี้ มากินกะเพราน้ำกันครับ ใครที่เข้ามารับชมนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มิสเตอร์หนึ่งด้วยนะครับ โอ้ยไม่ได้กินกะเพรา ถาดใหญ่ๆแบบนี้นานแล้วครับนี่ครับ มาเริ่มคำแรกแหกมัน นี่ครับ จัดปลาหมึกก่อนเลยครับคำแรก นี่ครับ แซ่บจวนเลยพี่น้องมา นี่ครับ สดน้ำครับ ลองคอ จะกินหมดไหมครับมันลุ้นด้วยกันครับ ผัดกะเพราแห้งๆนะครับวันนี้ นี่ครับพิเศษไข่ดาวด้วยครับ คำนี้ให้คุณผู้ชมครับนี่ครับคำใหญ่ๆโจ๊ะๆเลย เต็มถาดเลยครับ ต้ม ขาหมูครับใส่ขาหมู ต่อครับ ลุยอย่างเดียว ผักกาดดองครับ อากาศร้อน กินเหงื่อแตกเลยครับ เริ่มจะอิ่มแล้วครับ เยอะมาก อืม อื้อหือ อืม โอ้ เกือบไม่หมดนะครับคุณผู้ชม กำลังจะอิ่มนะครับหมดก่อนพอดีครับ อืม อร่อยมากครับวันนี้ ผัดกะเพราถาดรวมมิตรใหญ่ๆครับ เต็มถาดเลยครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ FC นะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับฝากกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็นี่ครับ ฝากสบู่ใบปอออร์แกนิกไว้ด้วยนะครับนี่ครับผมเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่นะครับใครที่มีปัญหาสิวนะครับ รอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิวนะครับรูขุมขนนะครับหน้ามันนะครับตัวนี้ช่วยได้นะครับ ใครที่สนใจก็ลองทัก ID Line หรือว่าเฟซผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนะครับลองทักมาคุยกันได้ครับ นะครับ ก็ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้คุณผู้ชมมีความสุขกับการกินขอให้คุณผู้ชมมีสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ